มาต่อกันที่กศนค่ะ เลขาธิการกศนนะคะ เข้าร่วมประชุมชี้แจงนโยบายเชิงยุทธศาสตร์ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ณ โรงแรม พี ซี พาเลซ จังหวัดสกลนครค่ะ นายการุณสกุลประดิษฐ์ เลขาธิการกศน ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมชี้แจงนโยบายเชิงยุทธศาสตร์ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้กล่าวว่า กศนจะต้องลงลึกเนื้อหาการสอนมากขึ้น ซึ่งตอนนี้กำลังคิดที่จะร่วมมือกับสพฐ ถึงเนื้อหาการสอนวิชาหลักต่างๆ เพื่อให้มีประสิทธิภาพและความหลากหลายมากขึ้น และในด้านของค่านิยมหลัก สิบสอง ประการก็ต้องการให้มีการเข้าถึงมากขึ้น โดยอยากจะจัดให้ตั้งชมรมค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ เพื่อจะได้เผยแพร่และลงลึกถึงเนื้อหาโดยทั่วถึงกัน ส่วนในอีกประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของผลงานของนักศึกษากศน ก็ต้องการจะต่อยอดไม่ให้เป็นเพียงแค่การทำงานส่งอาจารย์ แต่อยากให้เป็นการส่งเสริมจนเป็นอาชีพ และสามารถสร้างรายได้ให้แก่ตัวนักศึกษา หรือชุมชนนั้นๆต่อไปค่ะ